สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับพบกับบ่าวสกลคนโก้ละเบอครับ วันนี้บ่าวสกลได้ หอยปังนะพี่น้องหน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง เบิ่งดูพู หอยปังนะพี่น้องบ่แม่นหอยเชอรี่เลยนะ บ่ ปากมันสิกว้าง ปากเลี้ยวเนาะ ปากหอยเชอรี่มันสิกว้าง ก้นมันจะแหลมๆนะ หอยปังกิโลนึงนี่แหละ จักฮอดบ่ฮอดอยู่หรือมั้ง สั่งได้กิโลนึง10กว่าหน่วยนึง นึ่งเอาเนาะพี่น้อง นึ่งใส่ข่าตะไคร้สมุนไพรล้วนๆเลยข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เอามาแกล้มกับ ส้มตำนี่แหละตำหุ่ง กับผักแกล้มก็มี ผักหยังเนาะผักกาด ผักกาดจอง อิหยังหมักมะระ หมักลิ้นฟ้าก็มีแล้วมื้อนี้หมักลิ้นไหม้ ก็กินกับกล้วยเด้เนาะ เนาะพี่น้อง เป็นแนวแซ่บๆ หลังจากบ่ได้พบบ่ได้พ้อกันเป็นอาทิตย์อะพี่น้องบ่ค่อยมีเวลา ไปขายของ มาเด้อบัดนี้พี่น้องมาแซ่บๆนำกัน เข้ามาเด้อบ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วขึ้นฮอด หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องพุ่น อุ้ย อุ้ยออกบดยวงเลยบัดนี้ อุ้ย พี่น้องไข่พร้อมเลย โอ้ เอาตามันออกกันเด้อพี่น้อง จักหอยปังหอยอิหยังก็ยาว คุยตำหุ่งเลยพี่น้องโอ้ คักคักคักพี่น้อง สิลมปากมันใหญ่แท้ กึดๆเลยพี่น้อง เสียงดังจังหน่อยเด้อมื้อนี้ จะข้างบ้านมันสั่งอีหยัง ขอโทษหลายๆครับ กึดๆเลยพี่น้องเออ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออยู่ทางใด ทางใกล้ทางไกลก็ แซ่บละเบ๋อ ตำหงเผ็ดๆโอ้ หน่วยนี้แห้งใหญ่ ไข่พ่อพี่น้อง โอ้ยหัวมันใหญ่นึง สดๆเลย ไข่มัน ผักนางเลิศก็มีเนาะ กรุบกรุบกรอบกรอบ ตัวละหน่วย สดเอาก่อนหน่วยเนี่ย ส่วนสดเอาจึงสะใจ มามามาพี่น้องครับเนี่ย ฝนสิตกกับบ่ ออกเป็นยวงเลย คำใหญ่ๆเลยพี่น้องคำนะ ขาดซ้ำ จิ้มสดตำหงเลยพี่น้องนะ โซนสดเอาเลยวันนะ หัวใหญ่มันก็เอาตามันออกเนาะ กึดกึด แซ่บ ไปละพี่น้อง สองหน่วยเดี๋ยวไว้โซ่ซื้อ เอามาโซ่ซื้อสองหน่วยนะ หน่วยใหญ่คักแนวนี้เนี่ย ดูนะ เห็นบ่หลายมีแต่หน่วยใหญ่ๆกิโลนึง อ๋อขอบคุณหลายๆผมเป็นพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังใจมาตลอดนะครับ พี่น้องบางท่านก็ไม่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆเบิ่งที่กดไลค์ ที่กดไลค์ให้ทุกคลิปนะครับขอขอบคุณหลายๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็ มา ไอ้นึ่งหอยเชอรี่กินกับตำบักหุ่งนี่แหละแซ่บกึดๆจัดๆเด้อพี่น้อง คักขนาดแซบละเบ๋อ สำหรับวันนี้ก็ ลาพี่ลาน้องแล้ว นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ แซบละเบ๋อ